สวัสดีครับ ปีนะครับ ศูนย์รถยนต์มือสองเต็นท์ UK Car นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้พบกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมมีรถบ้านมือสองสภาพที่สวยเข้ามาใหม่มาอัปเดตมารีวิวให้พี่ๆได้ชมกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นรถที่เหมาะกับทุกๆครอบครัวนะครับ เป็นรถอเนกประสงค์นะครับ ตัวนี้ก็เป็น Isuzu มิว เซเว่น นะครับสาม เครื่อง สามจุดศูนย์ นะครับ เครื่องยนต์ดีเซล เกียร์ออโต้ปี สองพันหก นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นสามพัน กว่าโลนะครับ ตัวนี้เป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับ ไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนเราการันตีให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้ก็ ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้ทีเดียวนะครับ ตัวนี้เป็นรถสีขาวทูโทนนะครับ เป็นสีขาวมุกนะครับข้างนอก ตัวนี้มีภายในที่กว้างมากๆนะครับ มีเบาะสามแถวพร้อมแอร์หลังนะครับ เบาะด้านหลังปรับพับได้นะครับ ด้านท้ายมีพื้นที่ใช้งานใช้สอยได้ตามสะดวกสบายเลยนะครับ เหมาะกับทุกๆครอบครัวนะครับ เดี๋ยวผมพาชมรอบนอกกันก่อนนะครับ ดูว่าตัวนี้มีออปชันอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ สำหรับพี่ๆท่านใดที่มองหารถมือสองสภาพดีๆ สภาพที่สวยไว้ใช้งานนะครับ เป็นรถครอบครัว ก็ตัวนี้น่าสนใจนะครับ ตัวนี้สวยมากๆนะครับ ก็ลองติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ตามเบอร์โทรที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ หรือจะเข้ามาดูรถ ตัวจริงได้ที่โชว์รูมของเรานะครับ มาลองขับลองเทสดูนะครับ ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับ ก็สำหรับตัวนี้ด้านหน้าของเขานะครับ ไฟหน้าก็จะเป็นแบบสเปคเดิมจากโรงงานนะครับ ตัวนี้พร้อมกระจังหน้าที่เป็นชุดสีเงินนะครับ พร้อมโลโก้ Isuzu อยู่ตรงกลางนะครับ ตัวนี้ให้ไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับ สำหรับสีด้านนอกก็จะเป็นสีขาวมุกทูโทนนะครับ สำหรับล้อก็จะเป็นสเปคเดิมจากโรงงานนะครับ ล้อแม็กหกก้านนะครับ ขอบสิบหกนะครับ ส่วนกระจกมองข้างนะครับ ก็จะเป็นกระจกปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับ พร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับ ตัวนี้ให้บันได ซ้ายขวานะครับ ส่วนมือเปิดก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ แล้วตัวด้านบนหลังคานะครับ ก็จะมีช่องใส่แหลกหลังคานะครับ เพื่อที่จะวางของเพิ่ม เพิ่มที่วางของวางสัมภาระได้นะครับ ไฟท้ายก็จะเป็นแบบเดิมจากโรงงานนะครับ เดี๋ยวเราดูรอบนอกกันก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยชม ภายในกัน สำหรับ Isuzu มิว เซเว่น ตัวนี้นะครับ เป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับผม ตัวรถ บอดี้รถไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะครับ น็อตฝาหน้าฝาท้ายประตูอะไรต่างๆ ซุ้มล้อต่างๆ ตัวนี้ไม่มีแกะไม่มีถอดนะครับ ส่วนยางนะครับ ยางก็ ดอกยางดีนะครับ ก็ใช้ได้อีกประมาณสัก สองหมื่น โลนะครับ ก็ประมาณปีปีกว่าๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของรอบนอกนะครับ สำหรับ Isuzu มิว เซเว่น ตัวนี้นะครับ เป็นรถที่น่าใช้มากๆนะครับ เหมาะกับทุกครอบครัวนะครับ เป็นรถที่มีภายในค่อนข้างกว้างมากๆนะครับ ตัวนี้ ระบบเครื่องช่วงล่างค่อนข้างดีนะครับ ตัวช่วงล่างก็ค่อนข้างเกาะถนนนะครับ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวห้องเครื่องยนต์นะครับสำหรับ Isuzu มิว เซเว่น ตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ นะครับ เครื่อง i-Tech นะครับ ตัวนี้ฝาทองนะครับ ส่วนตัวเครื่องนะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สามจุดศูนย์ ลิตรนะครับ สำหรับตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องแห้งนะครับ ไม่มีแบบน้ำมันซึมน้ำมันเยิ้มอะไรต่างๆนะครับ ตัวเครื่องค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ตัวเครื่องยนต์ก็ยังสมบูรณ์นะครับ ยังใช้งานได้ดีนะครับ ก็ใช้กันยาวๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวเครื่องก็ไม่ค่อยมีปัญหานะครับสำหรับเครื่องยนต์ดีเซล ก็ใช้งานง่ายนะครับ ค่าอะไหล่ค่า maintenance อะไรต่างๆ ค่อนข้างถูกนะครับสำหรับตัว Isuzu มิว เซเว่น เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัว หัวน็อตกันบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นหัวน็อตฝากระโปรงหน้านะครับ เม็ดอาร์คหัวน็อตต่างๆนะครับ ยังคมนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับ ไม่มีแกะไม่มีถอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวแก้มหรือซุ้มล้อต่างๆนะครับ ที่ประตูฝาหน้าฝาท้ายก็เช่นกันนะครับ หัวน็อตรูอะไรต่างๆ กลมสวยอย่างนี้เลยนะครับสำหรับสติกเกอร์ที่ฝากระโปรงก็อยู่ตำแหน่งเดิมนะครับ เราการันตีให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ รถไม่มีชนแน่นอนนะครับ เป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของหัวน็อตนะครับ คานหน้านะครับ ตัวนี้แผ่นเพจยังอยู่นะครับ เป็นรอยยิงรีเวทเดิมจากโรงงานนะครับ ไม่มีแกะไม่มีถอดไม่มียิงใหม่นะครับ ในส่วนของตัวไฟหน้านะครับ ตัวไฟหน้าเราเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับ เพราะว่าของเดิมมันออกเหลืองแล้วก็แตกลายงานนะครับ ตามสภาพ อันนี้เราเปลี่ยนใหม่ให้แล้วนะครับ ของแท้ ส่วนตัวแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่เป็นปี หกสาม ปีที่แล้วเดือนสิบ ปีที่แล้วนะครับ อ้อขออภัยครับ ปี หกสาม ก็ ปีกว่าๆนะครับ ปีนี้ปีหกห้านะครับ ก็ยังใช้งานได้ใช้งานได้ดีอยู่นะครับ การสตาร์ทการอะไรก็ยังแบบ ไฟเต็มอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวภายในห้องเครื่องยนต์นะครับ ด้านหน้าค่อนข้างสวยนะครับ หัวน็อตคานต่างๆ ฝากระโปรงนะครับ ไม่มีแกะไม่มีถอดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของออปชั่นภายในกันบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของภายในห้องโดยสารนะครับ เดี๋ยวผมพาดูมุมกว้างนะครับ ดูรอบๆกันก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของฝั่งคนขับนะครับ ด้านหน้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเบาะแถวสองนะครับ สำหรับตัวเบาะนะครับ ตัวเบาะไม่มีแตกไม่มีทรุดไม่มีขาดนะครับ ตัวเบาะเราหุ้มใหม่นะครับ เป็นเบาะหนังสีดำด้ายสีแดงนะครับ เพราะว่าของเดิมก็จะออกแตกลายงานและก็ตามสภาพอะครับ เราก็เลยทำงานทำใหม่เก็บใหม่ให้หมดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนคอนโซลด้านหน้าเต็มๆนะครับ ตัวนี้ภายในค่อนข้างกว้างนะครับ นั่งสบายมากๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นเบาะอ่าเป็นตัวที่มีเบาะสามแถวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเบาะแถวที่สามนะครับ อันนี้เรายังไม่ได้พับลงนะครับ ก็ยังมีพื้นที่พื้นที่ให้ใช้งานใช้สอยได้นะครับ อันนี้ก็จะมีแอร์เพดานนะครับ เป็นแอร์หลังคานะครับ เย็นฉ่ำทุกที่นั่งนะครับ ผู้โดยสารเบาะแถวสามไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนนะครับ เพราะว่ามีมีช่องแอร์มาถึงเบาะเบาะแถวสามเลยนะครับ แล้วก็แถวสองก็มีนะครับ เดี๋ยวผมพับเบาะให้ดูนะครับ อันนี้คือผมพับเบาะแถวที่สามแล้วนะครับ บอกเลยว่ากว้างมากๆนะครับ ลูกค้าท่านใดที่มีของหรือสัมภาระเยอะๆนี่ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ วางได้เต็มเลยอะครับ สบายๆ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนด้านท้ายนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งซ้ายกัน อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของด้านซ้ายนะครับ ผู้โดยสาร แถวเบาะแถวสองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเบาะ ด้านซ้ายด้านหน้านะครับ ตัวนี้ภายในก็กว้างนะครับ น่าใช้จริงๆ ถึงรถจะปีเก่าไปหน่อยนะครับ ปี สองพันหก แต่ว่าตัวรถบอดี้รถอะไรต่างๆ ค่อนข้างดีค่อนข้างสวยนะครับ ไม่มีชนเป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับ เจ้าของเดิมใช้ค่อนข้างรักษานะครับ มาเดี๋ยวเราไปดูออปชั่นกันบ้างนะครับ สำหรับ Isuzu มิว เซเว่น ตัวนี้นะครับ ออปชันที่ให้มานะครับ ก็จะมีกระจกไฟฟ้าสี่บานนะครับ มองข้างปรับไฟฟ้านะครับ ซ้ายขวานะครับ แล้วก็ตัวนี้ให้ แอร์แบ็ก มาสองใบนะครับ พร้อมเบรก เอ บี เอส นะครับ ภายในก็จะมีลายไม้นะครับ ตัวลายไม้ก็จะออกโทนสีเข้มนิดนึงนะครับ ลายไม้ก็จะมีที่ประตูสีบานนะครับ พร้อมตรงช่องแอร์นะครับ แล้วก็ที่คอนโซลตรงกลางนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเกียร์นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ตัวนี้สำหรับวิทยุให้มานะครับ ก็จะเป็นของเดิมจากโรงงานเลยนะครับ เจ้าของเดิมไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ก็จะเป็นเล่นวิท วิทยุแล้วก็ซีดี แล้วก็เล่นเทปครับ ตัวนี้ค่อนข้างคลาสสิกนะครับสำหรับไอ้ วิทยุของเขานะครับ เดี๋ยวเราดูมุมกว้างกันนะครับ สำหรับตัวหลังคานะครับ ตัวหลังคาก็เป็นหลังคาเดิมจากโรงงานนะครับ ตัวนี้ไม่มีเปลี่ยนนะครับ ไม่มีแกะไม่มีถอดนะครับ ตัวหลังคาค่อนข้างสะอาดนะครับ คราบชากาแฟไม่มีนะครับ จะมีหน่อยก็ อ่ายันที่เจ้าของเดิมเขาไปเจอมามั้งครับ ตัวนี้ขัดไม่ออกนะครับ สำหรับพี่ๆท่านใดที่มองหารถมือสองเป็นรถครอบครัวไว้ใช้งานนะครับ ตัวนี้ก็น่าสนนะครับ ราคาก็ไม่สูงนะครับ ตัวรถก็ค่อนข้างสวยนะครับ เดี๋ยวผมพาชมรอบนอกกันอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาชมรอบนอกกันอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับตัวนี้เป็น Isuzu มิว เซเว่น นะครับ สาม เครื่อง สามจุดศูนย์ นะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ เกียร์ออโต้ เป็นรถปี สองพันหก นะครับ ราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ตามเบอร์โทรที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ ก็รบกวน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับ เผื่อมีรถใหม่ๆเข้ามา จะได้ไม่พลาดนะครับ หรือจะเข้าไปดูรถเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook ของเรานะครับ พิมพ์คำว่า UK Car รถยนต์มือสองคัดสภาพเพื่อคุณนะครับ เราก็ยังมีรถอีกมากมายหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายราคาด้วยเช่นกันนะครับ ก็ลองเข้าไปชมไปกดไลค์กดติดตาม ไว้นะครับ เผื่อมีรถใหม่ๆเข้ามานะครับ ก็ตัวนี้เป็น Isuzu มิว เซเว่น นะครับ สามจุดศูนย์ เกียร์ออโต้ ปี สองพันหก ราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ ตัวนี้ไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนและการันตีให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็พี่ๆท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ ยังไงก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ